มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะคะทำคลิปขณะที่เขานั้นมาท่องเที่ยวในเมืองไทยค่ะเขาบอกว่าเขาชอบเมืองไทยมากรอบนี้เขามาเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเพราะรู้สึกว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างให้เขาทำแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เขาจะเลือกเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือการนั่งเรือหางยาวติดเทอร์โบนั่นเองเขาบอกว่าเหตุผลตอนแรกที่เขามาเมืองไทยเพราะว่าได้ข่าวลือว่าในกรุงเทพนั้นมีเรือหางยาวที่มีความเร็วแล่นได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรซึ่งเป็นเรือหางยาวแบบเทอร์โบเขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเขาจะต้องมากรุงเทพให้ได้หลังจากเขามาก็มุ่งหน้าไปอย่างตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาได้ไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่งที่ทำการดัดแปลงเครื่องยนต์โดยเครื่องยนต์ที่ขายในร้านนั้นมีแต่เครื่องยนต์ของรถญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนนี้บอกว่าประทับใจมากที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกมีของกินมากมายเลยทีเดียวนอกจากนี้เมื่อเขาไปถึงร้านค้าที่ทำการดัดแปลงเครื่องยนต์ติดเรือสปีดโบ๊ทเขาก็เห็นหลายๆอย่างและบอกว่ามีเครื่องยนต์แล้วก็อะไหล่ที่เป็นสำหรับรถยนต์อีซูซุมากมายเลยทีเดียวโดยเครื่องยนต์เหล่านี้ส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทยไม่ได้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นก็สนใจอยากจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทบอกว่าก่อนที่เขาจะนั่งเรือนั้นเขาต้องทำใจตั้งนานเพราะว่าความเร็วของเครื่องนั้นวิ่งได้เร็วสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวเขาบอกว่าหัวใจเขาจะวายแต่ยังไงเขาก็จะต้องมานั่งให้ได้เพราะว่านี่คือจุดมุ่งหมายที่เขามาเที่ยวกรุงเทพรอบนี้หลังจากเริ่มสตาร์ทเครื่องนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาบอกว่าเขากำลังทำใจว่าเขาจะต้องนั่งเรือที่ความเร็วถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรและนี่มันเป็นเรื่องจริงหลังจากนี้เขาอาจจะไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้หลังจากความเร็วขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรและแล้วความบันเทิงก็เกิดขึ้นค่ะเขาได้บรรยายให้ฟังขณะที่เขานั้นนั่งเรือสปีดโบ๊ทเขาบอกว่าเขาไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เลยหน้าของเขารู้สึกเหมือนจะเยินไปหมดความเร็วหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนใบหน้าของเขากำลังจะแหลกไปเลยรู้สึกเหมือนว่าตัวลอยอยู่ในอากาศตอนแรกก็รู้สึกว่าพร้อมแต่พอนั่งเรือไปสักพักรู้สึกว่าอยากกลับทันทีเขาบอกว่าเรือมันดีดเด้งเหลือเกินมันดีดมากเกินไปรู้สึกแทบจะทนไม่ไหวแล้วนี่เหมือนกับนักแข่งรถเลยนะเนี่ยทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้อยากจะหยุดตอนนี้เลยแต่ก็ยังทำไม่ได้รู้สึกทุกอย่างนั้นว่างเปล่าไปหมดคิดอยู่อย่างเดียวว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วเขาบอกว่าเป็นสุดยอดประสบการณ์ที่สุดแสนจะหวาดเสียวแต่เขาก็รู้สึก happy กับการมาเที่ยวกรุงเทพครั้งนี้มากๆที่ได้ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วก็ได้ทำกิจกรรม adventure ที่เขานั้นใฝ่ฝันซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ออกไปนะคะก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นชาวรัสเซียแม้แต่ชาวสเปนก็ยังเข้ามาคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าน่าทึ่งเหลือเกินเห็นแล้วก็อยากนั่งบ้างนี่ความเร็วเหรอเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรรู้สึกว่ามันมากเกินไป เห็นแล้วก็เสียวแทน โอ้โห มีแบบนี้ในเมืองไทยด้วยเหรอ ดูแล้วน่าจะสนุกจังเลย ถ้าใครไม่เคยลอง สงสัยไปเที่ยวเมืองไทย จะต้องลองซะแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห เห็นบอกว่าแรงลมนั้น พัดจนกระทั่งลืมตาไม่ได้เลยเหรอ แบบนั้น Amazing มากๆเลยนะเนี่ย ความเร็วตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่งในเรือ ความเร็วขนาดนั้นรับรู้ได้ รู้สึกยังไงบ้าง ฉันรู้สึกว่าทึ่งแทนเลย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ดูแล้วรู้สึกว่ามีคุณภาพมากๆ อยากเห็น อยากดู แต่ก็ไม่กล้าดูจนจบ ความเร็วแบบนั้น โอ้โห แล้วก็ไม่มีอะไรบังข้างๆด้วย กลัวว่าจะลงน้ำจังเลย ดูเหมือนเร่งความเร็วมากเกินไป เรือแบบนี้ต้องเกาะเอาไว้แน่นๆเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือวิดีโอที่สุดแสนตื่นเต้นจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง นึกว่ารายงานตลาดน้ำตอนแรก นึกว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ เอ๊ะ เราก็นึกว่าอะไร ที่ไหนได้ ดัดแปลงมาใส่เรือหางยาว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเครื่องยนต์จะมีท่อไอเสียพ่นออกมาได้ยาวขนาดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจ คือหลังจากดูคลิปนี้ รู้เลยว่าแรงลมที่ต้านหน้าเนี่ย มันคงสุดๆจริงๆ เห็นแล้วสิ้นหวังแทน หน้าชาไปเลยสินะ นี่แหละ แต่ฉันสังเกตได้อีกอย่างหนึ่ง คนขับเรือ คนไทยเขาก็หล่อเกินไป สุดยอดจริงๆ ฉันอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยบ้าง เห็นแล้วอิจฉา ผู้ชายที่ถือพวงมาลัยข้างหลังอ่ะ ทำไมเขาหล่อขนาดนี้ หลังจากดูคลิปนี้ ฉันรู้สึกว่าคนขับเรือหางยาว เขาเจ๋งมากเลยอ่ะ เขาต้องซ้อมนานไหมเนี่ยแต่ที่ดูและเทพที่สุดนะ ก็คือคนขับที่เป็นคนไทย ทำไมหน้าเขาเหมือนไม่มีความรู้สึกเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะ ดูคลิปนี้ เห็นแล้วน่าสงสาร ลืมตาไม่ได้เลยทีเดียวสิ คิดดูประสบการณ์ความเร็วตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนเรือหางยาวเนี่ยนะ โอ้โห คิดแล้วก็หวาดเสียวแทน บางคนก็บอกว่าดูแล้วก็แอบโรแมนติกนะแต่ว่าเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบ ขอบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหวาดเสียวตรงที่ไม่มีที่จับนี่แหละ พนักพิงก็ไม่มี ผ้าปิดหน้าก็ไม่มี อะไรบังลมก็ไม่มี แถมเร่งความเร็วถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ ถ้าเป็นฉันแล้วก็สงสัยจะลมจับแน่นอน บางก็ว่าคนขับนี้เจ๋งสุดๆไปเลย ไม่คิดว่าจะได้เห็นแบบนี้ ในความรู้สึก ถ้าบิดเร็วขนาดนั้น น่าจะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์มากกว่า ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เร่งความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉันว่ายังโอเคนะ หรือว่าถ้าขับเจ็ตหรือขี่สกูตเตอร์ ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยังโอเคแหละ แต่นี่นั่งเรือหางยาว แล้วความเร็วตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความรู้สึกที่ขอบอกเลยว่าจินตนาการไม่ได้ ยกเว้นว่าจะต้องไปสัมผัสจริงๆ เห็นแบบนี้แล้วสงสัยจะต้องมาเมืองไทยแล้วล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน่าทึ่งมากที่เรือหางยาวขับเร็วได้ขนาดนี้ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อทั่วโลกเลยทีเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นเรือแบบนี้ ฉันอยากจะเห็นใต้ท้องเรือจริงๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่มีคอมเมนต์นึงค่ะขำมาก บอกว่าขอบคุณนะเจ้าของคลิปที่ยังคงมีชีวิตอยู่ แล้วก็ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถชมคลิปได้จนจบ ทำไมดูคลิปนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว ดูหลายๆคนแล้วแฮปปี้เหลือเกิน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจินตนาการตัวเองมานั่งเรือสปีดโบ๊ทความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉันคิดว่าฉันคงจะทนไม่ไหวแน่ๆ บางก็ว่าดูสภาพแวดล้อมสิ น่ารักจังเลย ดูเป็นธรรมชาติมากๆ มิน่าล่ะถึงมีคนบอกว่ามาเที่ยวเมืองไทย ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มีความสุขด้วย บางก็บอกว่าความเร็วขนาดนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆขอชมเชย การป้องกันการสั่นของกล้องของคุณทำได้ดีเยี่ยมมากๆเลย มองเห็นได้ชัดว่าคนนั่งแล้วก็คนขับ ต้องสั่นมากขนาดไหน โอ้พระเจ้าจอร์จเห็นแล้วช็อกมากค่ะ ความเร็วขนาดนั้นทนนั่งกันได้ยังไงเนี่ย ความเร็วตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ฉันดูจนจบเลยแหละบางคอมเมนต์ก็มีต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากจะซื้อเครื่องยนต์แบบนี้จังเลย อยากเอามาติดเรือบ้าง จะไปหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย บางคนก็บอกน่าทึ่งสุดๆ อยู่ในน้ำทำความเร็วได้ขนาดนั้น สุดแสน Amazing จริงๆ ขอบคุณล่วงหน้านะ ที่ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ดู ฉันจะต้องไปเมืองไทยให้ได้ และฉันจะต้องไปนั่งเรือหางยาวที่ทำความเร็วได้ขนาดนี้ด้วย เห็นแล้วปลื้มมากๆจริงๆแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะของชาวต่างชาติ บอกว่าฉันตั้งใจดูวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบเลยแหละ ทั้งสองฟากของแม่น้ำมีพ่อค้าแม่ค้ามากมาย แต่ในคลองเมืองไทยทำไมถึงดูสะอาดตาเหลือเกิน เรือก็แล่นเร็วมาก คนขับไม่สวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาเลย หวังว่าตาของเขาจะไม่มีแมลงเข้าไปนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คลิปอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปตลกนะเนี่ยเห็นวิดีโอนี้แล้วตลกจริงๆ ฉันรู้สึกแฮปปี้มากๆ ถึงแม้จะดูหวาดเสียวก็ตามเหอะ แต่ดูแล้วมีความสุขมากๆเลย หน้าของโชตาขณะนั่งอยู่บนเรือหางยาว ดูแล้วมีเสน่ห์จริงๆ ตลกมากๆ ฉันเห็นแล้วหัวเราะหนักมากเลย ขอบคุณนะที่เอาคลิปวิดีโอแบบนี้มาให้ดู บางคอมเมนต์บอกน่าทึ่งมาก ขับได้เร็วขนาดนั้น เครื่องยนต์ไม่พังไปแล้วเหรอเนี่ย ความเร็วแบบนี้ ดูแล้วใจหนึ่งก็แอบเป็นห่วงนะ แต่ดูแล้วรู้สึกดีมากเลยอะ ขำจริงๆ อยากไปสัมผัสแบบนี้บ้างจังเลย ฉันจะไปแล้วหัวเราะดังๆเลยแหละ